กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่บ้านลุงหารไม้เก่า อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามหม้องนี้เป็นหม้องตั้งบ้านโชว์แล้วก็ขายเนาะหม้องผลิตก็อยู่อีกหม้องหนึ่งหม้องผลิตนี่สิอยู่บ้านโนนงิ้วตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม สำหรับบ้านตั้งโชว์นี่ก็อยู่ถนนหลักเลยจ้าเส้นขอนแก่นเชียงยืนกาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะหาง่ายๆใครอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้ หลังนี้ก็มีขนาด3คูณ5เมตร50อยู่ในราคา 150,000 บาท การจัดส่งก็ส่งฟรีในภาคอีสานภาคอื่นๆจังหวัดอื่นๆก็ คุยกับทางร้านโดยตรงจ้าสำหรับลูกค้าหรือท่านผู้ชมท่านใดสนใจเนาะจะมี นามบัตรของทางร้านแนบให้ตอนจบคลิปเบิ่งจบคลิปก็จะมีนามบัตรของทางร้านให้หรือว่าไผฟังบ่ทันก็สามารถกดซื้อคลิปสังเกตใต้คลิป ก็จะมีคำอธิบายของบ้านที่อยู่เบอร์โทรให้เบิดจ้า บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ลูกค้าสั่งเฮ็ดเนาะ ส่งขอนแก่นใกล้ๆนี่ล่ะ ส่งบ่ไกล มีระเบียงด้านหน้ามี1ห้องนอนแล้วก็มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลัง นี่ล่ะจ้า แบบบ้านที่ลุงหารเฮ็ดมาก็มีทั้งแบบบ่มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องน้ำเพราะว่าลูกค้าก็มีความต้องการบ่คือกัน อย่างเช่นทรงขอนแก่นนี่ก็บ่เอาห้องน้ำเนาะ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นบ้านมีบันได3ขั้น มีประตูปิดประตูแบบระแนงเนาะ นี่ก็เป็นระเบียงด้านหน้าบ้านมีขนาด3คูณ2เมตรพร้อมม้านั่ง ฝ้าก็เป็นฝ้าไม้ เดินสายไฟไว้เรียบร้อย นี่ล่ะจ้าม้านั่ง2ฝั่ง ม้านั่ง3เมตรกับม้านั่ง2เมตร ภายในห้องก็จะเน้นกระจก กระจกทางร้านก็จะติดให้ตอนส่งมอบ ราคาบ้านก็คือพร้อมติดตั้งฟรีกระจกก็ติดให้เนาะ ทางร้านจะบ่เฮ็ดแต่ห้องน้ำเฮ็ดไว้เฮ็ดในส่วนของห้องน้ำจะเป็นห้องโล่งๆแล้วก็ปูพื้นสำเร็จไว้ให้สำหรับบ้านหลังใดที่มีห้องน้ำ เดินสายไฟไว้ให้แต่ว่าบ่ได้ติดหลอดไฟเนาะ เพื่อท่านผู้ชมหรือลูกค้าท่านใดบ่ถูกใจทางร้านก็เลยตัดปัญหา แต่ว่าถ้าอยากสั่งเฮ็ดก็สั่งได้ นี่ก็เป็นภายในตัวห้อง จะเป็นฝ้าหลุมฝ้ายิปซัม ภายในก็ เน้นกระจกจ้า บุด้วยสมาร์ทบอร์ด มีช่องเซอร์วิสไฟไว้ให้ ด้านหลังก็จะเป็นประตูไว้สำหรับต่อเติม นี่ก็เป็น คร่าวๆเนาะจ้าเนาะสำหรับบ้านสั่งเฮ็ดท่านผู้ชมหรือลูกค้าบางท่านก็คิดว่า เคยเบิ่งแบบบ้านแบบนี้ถูกใจแล้วงามแล้ว หาสั่งเฮ็ดนี่สิงามคือเก่าบ่น้อก็ คิดว่าต้องมีคนคิดเนาะจ้ะเนาะ อย่างเช่น ทางช่องนี่ก็ยังเคยคิด แต่ว่าเท่าที่มาเบิ่งนี่คืองามคือเก่าจ้า ทางร้านเฮ็ดให้คือเก่างามคือเก่าตามสั่งเลยจ้า นี่ก็ชมภายใน ในเรื่องของการจัดส่งก็ส่งฟรีในภาคอีสานภาคอื่นๆก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงเนาะ แล้วก็ไม่มีแบบผ่อนทางร้านรับแต่เงินสด การรับเงินก็คือจ่ายตอนมัดจำ ตอนสั่งตอนมัดจำคือจ่ายครั้งที่1ครั้งที่2ก็คือจ่ายตอนส่งมอบบ้าน ติดตั้งบ้านให้เรียบร้อยก็คือจ่ายเบิด ก็จะประมาณนี้ สำหรับท่านผู้ชมหรือลูกค้าท่านใดสนใจบ้านลุงหารก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้โดยตรงเนาะกับทางร้านตามเบอร์ที่แนบให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านคือเก่าเนาะจ้าเนาะขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขร่ำๆรวยๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า